แกบอกว่ารู้แล้วว่ามาทำไมที่นี่
Ikke sant?
แกบอกว่าแกไอ้ซ่อมกระจกที่ว่ามันโดนหินน่ะกระจกรถอะนะ หินกระเด็นใส่อะแล้วก็มีโปรโมชั่น เติมน้ำยาเขาเรียกน้ำยาอะไร น้ำยาปัด น้ำยาเวลาปัดกระจกอะฟรี1 ปี แกก็เลยมาเติม <laughs> เดี๋ยวจะเสียโอกาส <laughs> เติมฟรี1 ปีเราก็นึกว่ามาทำอะไร
På Rema, da, eller? Jo. Hallo!
Må gå til hjem og kjøpe brød og men Har du kjøpt?
Nei, jeg har ikke kjøpt noe.
Hvis du har ikke, det betyr vi må gå. ถามว่าไปเลมาไหมไปสิ ถ้าเธอไม่ได้ซื้อขนมปังก็ซื้อเอ้ยแดดมันแย่ตา แดดมันต่ำๆนะ มองไม่ค่อยจะเห็นนะต้องหันหน้าหนีเรื่อยเลย
Men jeg har lagd brød til meg sjøl i dag. <laughs> Det har jeg gjort.
อ๋อ Du lager brød selv.
Ja.
ป้าไม่ชอบกินขนมปังที่ทำเองมันไม่อร่อย ชอบขนมปังที่ซื้อแกบอกวันนี้แกทำขนมปังอะตามบาย ตามบายนะจ๊ะ
Ja.
โอ้ยรถก็คันใหญ่ๆนะข้างหน้านะตอนนี้ก็หิมะขาวเลย ตกเมื่อวาน2 วันแล้วนะ2 คืน2 วันแล้ว แต่มันหยุดตกแล้วล่ะ แต่ว่า อุณหภูมิมัน-6อะ มันก็ต้องหนาวอะ แล้วมันก็ไม่ละลายหรอก ต้องตักออกจากถนน โอ้ย แดดส่องตาเพื่อนๆแล้วแว่นอันนี้ไม่ได้กรองแดดด้วยนะ <laughs> แว่นอันนี้ไม่ได้กรองแดดแว่นธรรมดาแว่นกรองแดดก็ใส่ทำงานยากมากเลยอะเวลา
What?
<laughs> เวลาสว่างมันก็ดำใช่ไหม เวลาเจอห้องไหนที่เขาปิดไฟมืดๆไว้อะเราไปเปิดไฟรอให้มันไฟแจ้งก่อนแว่นมันถึงจะปรับใช่ปะล่ะ แต่ว่าถ้าแว่นอย่างเงี้ยมันใส่ทำงานได้เราห้องสว่างหรือห้องมืดเนี่ย มันก็ไม่มีปัญหาใช่ไหม แต่เวลาเราออกข้างนอกแดดเนี่ย แดดมันแยงตา พูดไปพูดมานี่ จะ2-3 นาทีแล้วเนี่ยจะถึงบ้านอยู่แล้วออกจากร้านได้ทำร้านทำกระจกรถมาเนี่ย โอ้แดดแดดแดดแต่ลุงถามว่าจะไปเลมาเปล่า บอกไป เพราะต้องไปซื้อขนมปัง แกทำกินเองป้าไม่กิน ป้าต้องซื้อกิน ซื้อขนมปังซื้อนมหน่อย หมดแล้วโอเคนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวจะถึงเลม่าแล้ว เดี๋ยวจะเข้าเลม่าก่อนสวัสดีจ้ะ